นายมงคลเหล่ามาลาเจ้าของสวนเกษตรเพชรมงคลตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งไว้ถึง7ไร่กำลังสาธิตการชำต้นไผ่ด้วยเหง้าให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมโดยวิธีการชำต้นไผ่ด้วยเหง้านั้นเริ่มแรกทำการขุดเหง้าของต้นไผ่ขึ้นมาจากนั้นก็มาทำการถากตัดรากเก่าที่ติดมากับเหง้าและก็แต่งเหง้าและสังเกตเหง้าไหนที่สมบูรณ์เหมาะกับการนำมาชำนั้นก็จะต้องมีตาเยอะๆรอบๆเหง้าหลังจากแต่งเหง้าแล้วก็นำมาแช่ในน้ำยาเร่งรากที่มีส่วนผสมของเครื่องดื่มบำรุงกำลังกะปิผสมกับน้ำทำเป็นน้ำยาเร่งรากโดยแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็นำเหง้ามาลงถุงดำโดยใส่แกลบดำรองพื้นของถุงดำประมาณเศษ1/3ของถุงสาเหตุที่ใช้แกลบดำเนื่องจากแกลบดำนั้นมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำซับน้ำได้ดีเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของไผ่จากนั้นก็นำเหง้าไผ่ใส่ลงไปและก็ตักแกลบดำใส่ลงไปจนเต็มถุงและใช้ไม้แหย่บริเวณขอบและก็มุมของถุงทำการเขย่าเขย่าและก็กระแทกถุงเบาๆกับพื้นเพื่อให้แกลบในถุงนั้นแน่นการทดสอบว่าแน่นได้ที่แล้วหรือยังก็คือลองยกเหง้าขึ้นมาถ้าไม่หลุดจากถุงถือว่าแน่นได้ที่แล้วจากนั้นก็นำมาเพาะเลี้ยงไว้ในโรงเพาะชำหรือใต้ต้นไม้ที่มีแดดรำไรและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ไผ่ที่ชำนั้นเติบโตแข็งแรงก็คือนำถุงเล็กๆมาใส่ปิดไว้ที่ปลายของลำไผ่และก็ใช้ยางมัดปิดเอาไว้เพื่อลดการคลายน้ำของไผ่ที่ชำไว้จากนั้นก็นำสแลนมาคุมเหง้าที่ชำไว้ประมาณ15วันรดน้ำอย่างสม่ำเสมอทุกวันจนครบ15วันแล้วก็เอาสแลนออกซึ่งจะพบว่าไผ่ที่ชำก็จะเริ่มมีกิ่งแขนงแทงออกมาจากนั้นก็ดูแลรดน้ำอย่างสม่ำเสมอประมาณ 2-3 เดือนกิ่งไผ่ก็จะยาวขึ้นและก็มีใบที่สมบูรณ์และจะสังเกตเห็นรากก็จะแทงทะลุถุงดำออกมาเลยก็มีถือว่าไผ่ที่ชำไว้นั้นแข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่แล้วสามารถที่จะนำไปปลูกลงดินได้เลยครับ
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเขาสิแยกเป็นเบอร์เนาะครับเนาะมีหลายเบอร์หลายขนาดเนาะครับเบอร์3เบอร์2เบอร์9เบอร์จัมโบ้
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเบอร์3เบอร์2นี่เขาสิแยกได้เป็นแบบขยายพันธุ์โดยการแยกเหง้า
ครับ
เนาะครับก้นเหง้า ถ้าเขาขายเขากับมาชำลงถุงดำที่เขาเห็นอยู่นี่ครับ
ครับ
นี่คือเอาไว้ขาย
ครับ
ครับถ้าเขาสิปลูกเองเขาเอาก้นเหง้าแบบเหง้าเปลือยปลูกได้เลย
อ๋อก้นแล้วก็ไปปลูกไอ้หมองที่สิปลูกได้เลย
แม่นปลูกแบบเหง้าได้เลยครับที่เขาเตรียมไว้
อ๋อครับแต่ว่าถ้าสิขายต้องเอามาชำก่อน
แม่นครับเอามาชำลงถุงดำก่อนเพื่อจำหน่าย
ครับครับ ครับ เว้าถึงการชำบัดนี้
ครับ
ครับครับ คือทุกเบอร์นี่ชำได้หมด
ชำได้หมดครับ
โอเคครับ เนี่ยเริ่มจากขุดเหง้ามาแล้ว
ครับ
เอ้า
ขุดเหง้าครับ
จั่งใดต่อครับ ขุดเหง้ามาแล้ว
พอเฮาได้เหง้ามาปั๊บบัดนี้เฮาก็สิมาอั่นถาก
ครับ ครับ
หากถากหยังออกเนาะครับมาตัดแต่งเพิ่นตัดแต่ง
ครับ เอาบ่เอาฮากไว้ เพราะว่ามีฮากหลายๆ มันจั่งสิหาเอามาเลี้ยงต้นเลี้ยงกอตั่ว
บ่ครับ ธรรมชาติของไผ่นี่เฮาตัดแต่งออกได้เลยบัดนี้หากไม้เขาขึ้นมานี่ครับเขาสิหากไม้เนี่ยสิมาหากินอาหาร
อืม อ๋อ
หากเก่านี่เขาสิบ่เจริญเติบโตต่อเขาสิตายไป
ครับ ครับ
ครับ คือหากเก่านี่บ่ดี เดี๋ยวเฮาตัดแต่งเดี๋ยวหากใหม่ขึ้นมาแฮ่งสิงามบ่เก่า
อืม ครับเอาแล้วเบิ่งหม้องใดเป็นหลักว่าเหง้าน่ะมันสิใช้ได้
ครับ
ว่าสิมาชำแล้วมันสิใหญ่ มันสิเจริญเติบโต
สังเกตเบิ่งตาเนาะครับตาหนอสิเป็นตะปุ่มตะปำเต็มไปหมดน้ำเหงาเนาะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับครับ
อันใดบ่มีตาเฮาคัดออกคัดทิ่มบ่เอา
แสดงว่าใช้บ่ได้
ใส่บ่ได้ครับ
ถ้ามีตานิดหน่อยเอา
ถ้ามีตาหนึ่งสองตา อันนี้หั่งเที่ยเฮามาชำไว้ก่อนก็ได้
ครับ
แล้วเฮาไปปลูกเอง
ครับ
ครับ หรือว่าอันใดหลายๆตาเฮาก็ชำไว้ให้ลูกค้า
อ๋อครับหลายๆครับ
ครับคือลูกค้าต้องเอาไว้ให้อย่างดี
หลายๆตานี่ใหญ่แน่นอน ปลูกขึ้นแน่นอน
แม่น
ครับ
ขึ้นนอขึ้นหยังรับประกันแน่นอนคือมีนอขึ้น
เอาหลังจากเราสับไอ้ฮากออกแล้วเห็นตาแล้ว
ครับ
จั่งใดต่อครับบัดนี้
เห็นตาบัดนี้เฮาก็มาแช่น้ำยาเร่งราก
อ๋อ น้ำยางรากนี่มีอิหยังแหน่ครับ
ครับ
หรือว่าเขาเป็นไอ้ของเขาอยู่แล้ว
สิเป็น แบบซื้อกระทิงแดง M150 หมู่นี้ก็ได้ผสมกับกะปิจั่งซี้ก็ได้ครับมาเฮ็ดน้ำยาเร่งรากหรือเราสิไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไปขวดละ45บาทขวดละ60บาท
ครับ ครับ อ๋อ เอามาผสมน้ำบ่
แม่นครับเฮาเตรียมน้ำไว้ก่อน
อืม ครับ
ครับเตรียมน้ำไว้ก่อนบัดนี้เฮาก็เอาอันโดยประมาณการล่ะครับอาจสิจักฝาหนึ่งต่อน้ำจัก10ลิตรจั่งซี้ก็ได้
อ๋อ ครับครับครับ
ส่วนเฮาเตรียมน้ำ100ลิตรก็จัก10ฝาจั่งซี้ก็ได้
อ๋อ ครับครับ
ครับใส่ลงไปผสม
ครับ
บัดนี้เฮาก็ไปแช่ไว้ตั้งแต่10นาทีจนถึงครึ่งชั่วโมง
อ๋อ แช่ไว้หั่นล่ะ
แช่ไว้หั่นล่ะครับ
ครับครับแล้ว
หรือว่าตั้งแต่10นาทีขึ้นไป15นาทีขึ้นไปนี่คือใส่ได้
คือ อย่างน้อยคืออย่าให้ต่ำกว่า10นาที
แม่นครับคือให้เขาซึมซับ
เพื่อให้มันซึมเข้าไป อ๋อ ครับ
น้ำยาเร่งรากตัวนี้ก่อน
ครับ อืม
ครับหลังจากนั้นเฮาแช่น้ำยาเร่งรากแล้ว
ครับ ครับ
เฮาก็เอามาลงถุงดำ
ครับ
โดยใส่แก
ครับ
บในถุงก่อนจาก1/3หรือ1/4
แกบผมเห็นสีดำเป็นแกบดำบ่แม่นแกบดิบ
ครับเป็นแกบดำ
อ๋อ ครับ
เป็นแกบดำเนาะครับเพราะว่าอันส่วนมากก็ได้มาจากโรงสีอิหยังสิ
ครับ ครับ
แกบดำคุณภาพดีบ่ดีอันถ้าจะให้ดีเฮาก็เอามาอันซื้อมาไว้แล้วก็รดน้ำ
ครับ
อาจสิรดน้ำหมักหรืออิหยังก่อนก็ได้
ครับ
หรือว่าไผ่นี่เขาแข็งแรงอยู่แล้วใส่เลยก็บ่เป็นหยัง
อืม
ครับสามารถใส่ได้เลย
เอาเป็นหยังต้องเป็นแกบดำครับ แกบดิบหรือว่าดินปลูกดินหยังบ่ได้ติครับ
แกบดำคุณสมบัติของเขาคือเขาซับน้ำอุ้มน้ำกำลังดี
ครับ
ครับรดน้ำลงไปนี่สิหากสิบ่ค่อยเน่าค่อยหยังเขาระบายน้ำได้ดีแล้วก็ซึมซับคือเหมาะสำหรับการชำไผ่
อ๋อ อ๋อ อื
ครับแต่ตัวอื่นนี่เขาอาจสิแบบว่าการอุ้มน้ำอุ้มหยังอาจสิเยอะเกินไป
ม ครับ
ครับการไปผสมดินผสมหยังนี่มันก็บ่เหมาะกับไผ่เพราะว่าเฮ็ดให้รากเน่าได้
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าแกบดำนี่ที่ทดลองมานี่คือได้ผลดี
ครับเอาแกบดำนี่เอาเงามันใส่จั่งใดที่เฮา
ครับ ครับ
ตัดเอาซับเอารากออกอิหยังแล้วเห็นตาแล้วเนี่ยเอาใส่แบบใดครับเอารองพื้นซะก่อนบ่หรือว่า
แม่นครับ แม่น
จับใส่โลดแล้วจั่งเอาแกบใส่
บัดนี้ เฮาก็มาเอาแกบรองพื้นจัก1/4ของถุงก่อนหรือ1/3ให้รองก้นก่อน
อ๋อ ครับ
บัดนี้ก็เอาเหง้าไผ่ลงไปได้เลย
เอาไปหม้องที่เรารองนั่นล่ะ
แม่นครับบัดนี้เฮาก็ตักแกบดำใส่จนเต็มถุง
ครับ ครับ
บัดนี้เฮาก็หาไม้ไผ่มาแหย่ๆๆนำมุมนำหยังบ่ให้เขาเป็นนั่นข้างถุงบ่ให้ยับหรือว่านั่นจนเกินไปให้เขาตึงๆงามๆแน่นๆแม่นครับเน้นให้มันแน่น
ครับครับ อ๋อก็เน้นให้มันแน่นว่าง่าย ครับครับแงะๆแล้วไอ้ตึ้งๆๆไอ้ยกเขย่ายกทุบหยังจักหน่อยบ่
อยากรู้ว่า อันแม่นครับสั้นๆยกๆๆอันให้เขาแน่นคือเน้นให้มันให้แน่น
สั่นๆๆอ๋อ ครับอืม
จะดีหากเขาสิเดินดี
อืม แฮ่งแน่นแฮ่งดี
แม่นครับบัดนี้
บ่แม่นรากมันสิย่างยากนี่มันแน่นมันบ่โป่ง
ถ้ารวมนี่บ่ค่อยดีหากเดินบ่ดี
อ๋อ ครับครับ
ครับเฮาแหย่เฮาอั่นกระทุ้งจักหน่อยให้เขาแน่นบีบลงจักหน่อยก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ให้เขาแน่นหากเขาสิเดินได้ดี
ครับ ครับเบิ่งจั่งใดจั่งว่าแน่นแล้ว
ครับ ยกเบิ่งเด้อครับยกเบิ่งถ้าบ่หลุดออกจากถุงนี่คือผ่านแล้ว
อ๋อ ยกลำเบิ่งเลย
แม่นยกทั้งถุงเลยครับถ้าถุงบ่หลุดออกบ่หยังนี่คือแสดงว่า
อา ครับแต่ว่าอย่าเอามือไปตรงทางใต้ ยกแต่ไอ้เหง้ามันเลย
<laughs> แม่นครับคือยกขึ้นมาเบิ่งโอเคบ่หลุดบ่หยังแน่นดีมั่นใจ
ครับ
โอเคผ่าน
อ๋อ ครับ
บัดนี้เฮาก็ย้ายเข้าในที่ห่มลำไร
ครับ
ถ้าบ่มีโรงเพาะชำใหญ่ก็ใต้กกไม้ที่ห่มลำไรก็ได้
อ๋อครับครับ
ครับบัดนี้เทคนิคของสวนเคล็ดลับเนาะครับ
อาครับ
เฮาสิหาซื้อถุงซิปหรือว่าถุงฮ้อน ที่พอสุบเข้าไปอันเหง้าไผ่ได้
ถุงน้อยๆ
ถุงน้อยๆ
อ๋อครับ
ครับมาสุบเข้าแล้วก็ยางมัดหรือเสียกฟางก็ได้เพื่ออิหยังเพื่อลดการคายน้ำ
อ๋อ สีต้องมีสีนั่นบ่ถุงซิปมีหลายสีเด้
บ่
สีฟ้าสีนั่นก็มี
มักสีหยังก็ได้ครับสีขาวสีหยังก็ได้
อ๋อ บ่จำเป็นต้องสีใสบ่เห็นอยู่นี่เฮ็ดสีใส
ครับสีใสก็ได้สีขาวแต่ว่าส่วนมากนำท้องตลาดมันเป็นสีใสหลาย
อ๋อ
ครับหาซื้อได้ง่าย
ครับครับครับ
สิเป็นสีอิหยังก็ได้
คล้ายๆถุงยานี่ล่ะ
แม่นครับ
อาครับ
บัดนี้เฮาก็มาสุบแล้วก็มัดไว้เพื่ออิหยังเพื่อลดการคายน้ำ
ครับ ครับ
อันปลายเขาสิบ่แห้งสิบ่การคายน้ำเมื่อเขาบ่คายน้ำหลาย
ครับ
เหง้าเขาก็สิสดลำก็สิสด
อ๋อ
อัตรารอดก็สิสูง
ครับครับ
บัดนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เมื่อเฮาอันลดการคายน้ำโดยการสวมถุงแล้วเฮาสิเอาสแลนมาคลุม
ครับ ใส่มาคุ้มอีก
อย่างน้อย2สัปดาห์
อ๋อ
15ถึง20กว่ามื้อ
ครับ
ครับมาคลุมไว้แต่เฮาก็รดน้ำข้างเทิงแหละครับ หรือรดน้ำเข้าอันน้ำมันถุงน้ำหยังจั่งซี้ก็ได้หรือรดน้ำข้างเทิงเปิดสแลนขึ้นรดน้ำจั่งซี้ก็ได้
ครับ ครับ ครับหรือว่าหดใส่สแลนไปโลดเพราะมันมีรูอยู่แล้ว
แม่นหรือหดใส่สแลนก็ได้หรือเฮาสิเปิดสแลนจักหน่อยเปิดสแลนขึ้นแล้วก็หดข้างใน
ครับ หดซุมื้อบ่ครับ
หดเกือบซุมื้อเบิ่งความชื้นเป็นหลัก
อืม ครับเอามือไปจิ้มๆเบิ่ง
แม่นครับถ้าขยันก็หดทุกแลงหรือหดทุกเช้าจั่งซี้ก็ได้
อ๋อ ครับครับ
เขาแฮ่งอั่นปงเร็ว
หดหลายบ่หดพอเปียกหรือว่าหดเอามันซุ่มคักๆโลด
หดเอาแบบชุ่มชื้นได้เลย
อืม
ครับบ่เป็นหยัง
เอามันสิบ่หงหากมันสิบ่เน่าติ
บ่ครับเพราะว่าเป็นหยังจั่งแกบดำเนี่ยครับเขาระบายความชื้นได้ดี
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับหดชุ่มชื้นหดเปียกๆได้
บ่ต้องย้านมันหง
บ่ครับ
อ๋อครับ
คือไผ่นี่เขาโอเคอยู่แล้ว
ครับ
บัดนี้ผ่านไปจัก15มื้อจั่งซี้ครับถึง20มื้อเราก็เอาสแลนออก
ครับ ครับถ้าออกมันสิเป็นไอ้ต้นเขาสิ
ครับบัดนี้เขาก็สิเริ่มงอกเริ่มป่งขึ้นมา
มีใบขึ้นมาบ่ สังเกตหม้องไหนว่าได้แล้ว
นะครับ อันนี้เขาก็สิเนี่ยครับผ่านไปประมาณ10กว่ามื้อเนาะครับ เขาก็สิเริ่มมี
อันนี้บ่มองเห็นบ่นี่เอ็มโป้งแบบนี้
ครับ อันนี้ก็ช้ำท่านได้โดนนะครับ
เห็นบ่
เขาก็เนี่ยครับพอผ่านไป10กว่ามื้อเขาสิเริ่มมี
ครับ ครับ
กิ่งแขนงออกมา
อ๋อมีกิ่งแขนงมาครับ
แม่นครับ
แล้วจังไดครับบัดนี้
บัดนี้เขาเปิดสแลนกับฮดน้ำไปเรื่อยๆครับพอเดือนกว่าขึ้นมาสิเป็นรูปประมาณนี้ครับ
ครับ มันสิเป็นจังซี่
เขาปงเร่งปงเร็วครับ
อ๋อ ปั๊บขึ้นเร็วแท้
เร็วครับเดือนกว่า
อันนี้เดือนกว่าเนาะ
แม่นครับ
อ๋อครับเท่าใดจังเอาไปปลูกได้
เดือน ต้องย่างต่ำนี่2 เดือนขึ้นไป แต่ว่าอยู่สวนนี่เน้น3 เดือนขึ้นไป
3 เดือนขึ้นไป
เพราะว่าหากเขาสิทะ
ครับ
ลุถุงเลยครับหาก
อ๋อ
แม่นครับ
ชนิดที่ว่าหากทะลุถุงเลย
แม่น
ยกตัวอย่างดูใส่ละ
นี่ครับต้อง นี่ครับต้อง3 เดือนขึ้นไป
โอ้เนี่ยหากซอดถุง
หากสอดถุงครับมั่นใจว่าลูกค้าเอาไปปลูกนี่บ่ตายแน่นอน
อ๋อ อ
ขอืให้หดน้ำ
ม
<laughs> ครับ
ระหว่างที่ดูแลเขาจนกว่าหากซอดนี่เขาต้องหดเอียงเป็นพิเศษให้เขาบ่ใส่น้ำมงสมักบ่หรือว่าน้ำธรรมดา
ครับ ครับ หดน้ำไปเรื่อยๆ อันถ้าจะให้ดีถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักชีวภาพบ่ว่าน้ำหมักนอกกล้วยหยังซี่ก็ได้
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับ หรือว่าน้ำสาน้ำหยังก็ได้
ครับ
ครับกะขึ้นมาหดเกือบซุมื้อ
น้ำประปามันมีคลอรีนมันสิมีผลบ่ฮะน้ำประปา
ถ้าจะให้ดีถ้าน้ำประปาก็อยากให้พักไว้ให้หมดคลอรีนก่อนต้องเอามาหดถ้ามีคลอรีนก็บ่ค่อยดีกับไผ่ปานใด
อ๋อ
เนาะครับ
อ๋อครับแสดงว่าเป็นน้ำธรรมชาติจะดีกว่า
แม่นตั้งอยู่สวนนี่มีโซลาร์เซลล์ก็ดึงน้ำโซลาร์เซลล์ลงสาก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ดึงน้ำจากสาครับมาหด หรือสิน้ำบาดาลน้ำนั่นหดตรงก็ได้
อืม ครับ
คือไผ่นี่เขาทนทานเนาะครับเขาแข็งแรง
ครับ ครับ
เนาะครับพอ
อืม
อายุ3 เดือนขึ้นไปก็สิได้เนี่ยครับ ประมาณจังซี่ครับ
ครับ
คือใบสิกลาง
สังเกตใบกลางอ๋อนี่ใบกลาง
ครับใบ แมนครับ ใบสีกลางสี
เนี่ยครับ
แผ่ออกแข็งแรง
ครับ ว่าอันนี้ไปจุ่มลงดินนี่สบายเลย
ฮะ สบายครับ
ใบกลางๆนี่สิ
แมน
เออครับครับ
เนี่ยครับใบสีเริ่มกลางเริ่มหยังก็คือแบบพร้อมปลูก
ครับ
ห้ากระสิเริ่ม พี่ครับห้ากระสิทะลุถุง
ครับ
ครับคือแข็งแรง
มัน มันแท่งนอกไม่เหลืออันนึงเนี่ย
แมนครับ
<laughs>
<laughs> พลังงานกับแท่งนอค่าถุงเลยครับ
เนี่ย
นี่จังสิ
แท่งออกมาเลยเนี่ยสอดออกมาเลยเนี่ย
แมนครับ สอดออกเลยครับ
จังสิปลูกจังไหนก็ขึ้น
แมนครับเพราะว่าอยุสวนนี่สิเน้นแบบมีตาหลายๆ
อ๋อ
เพื่อช้ำให้ลูกค้าโดยเฉพาะ
อ๋อ ครับครับครับ
ครับ นี่ครับจังซี่นี่ครับ
จังสิพูดน่ะสามเลยเนี่ย
นี่ครับนี่จังซี่
เนี่ยสามเลยเด้อนี่
ครับ
เอาเขาเองเงาเดียวออกมาสามแล้ว
แมนครับพลังเทียกับช้ำสองเงาใส่กันเลย
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ จำว่าเอาไปไอ้อันถุงเดียวได้สองต้นเลยเนี่ย แยกเป็นสองเลยก็ได้ตัวนี้
แม่น
อ๋อ ครับครับครับ
ครับ
อ้าว มาตรฐาน เอาเถอะพี่น้องสนใจ
ครับ
อยากศึกษาเรียนรู้
เชิญ พิกัดของสวนเนาะครับคือบ้านหนองแคน
ครับ
หมู่ 20
ครับ
ตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัย
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรสนใจก็โทรเข้ามาได้เนาะครับ
ครับ
เบอร์โทรกับ ID ไลน์จะอันเดียวกันนะครับ
ครับ
099
ครับ
939
ครับ
6130
ครับ
ครับผม 099 939 6130
ครับ
เนาะครับ
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ